วันนี้เป็นบรรยากาศมาเที่ยวที่เชียงใหม่บ้างนะครับ นี่ที่เห็นนี่ก็คือถนนคนเดินวัวลายนะครับ วันเสาร์ครับ ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงหกโมงครับ คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ครับ ตอนที่เห็นนี่ก็คือเวลาประมาณห้าโมงหกโมงนะครับ ก็เดินซื้อของครับ ตอนเวลามืดๆก็คนก็เริ่มเยอะครับ มันก็จะมีร้านนวด ร้านวาดภาพอะไรพวกนี้ครับ สินค้าส่วนใหญ่เป็นสินค้าหัตถกรรมนะครับ เป็นของพื้นเมืองครับ ถ้าเอารถมาแนะนำให้ไปจอดที่โรงหนัง ที่พระเนตรเก่านะครับ ที่จอดรถกว้างมากครับ